สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง X sis Channel นะครับทุกคนสำหรับวันนี้เราก็มาจะมารีวิว skin Florentino Streamer นะครับ ตอนนี้ Florentino เข้ามาใหม่เลยนะครับทุกคน วันนี้คูปองผมมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูปองนะครับทุกคนวันนี้ไปเติมมา มา Streamer เฮ้ย skin สวยจัด ดูดิมันเล่นกีตาร์ด้วยว่ะ แล้วมัน
โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skin ฟอเรนติโนเอสติเมอร์ของเรากับซาต้านอนบนเตียง มาตอนนี้ก็ลองรีบเข้าเลนก่อนเลยจังหวะแรก ตอนนี้เราเจอกับฟอเรนติโนโอ้ไม่ใช่ เราเจอเลนกับเวเลสนี่หว่าฟอเรนผมก็ลำไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะ มาจังหวะแรกชุบชับ เอ้าเวเลสหายไปไหนล่ะ อ่ะเป็นนกฟรีครับจังหวะนี้ เอาเอาเอาอะไรนัวเนี่ยตรงกลางนะ เดี๋ยวลงไปก่อน เอ้าขีปเลนเข้าเฉยเลย เอ้าทำไมยังไม่เห็นเวเลสวะ เวเลสไปไหนอะ อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาโดนตัน อืมลำไปชุบชับชุบชับเอาคิงคีไปก่อน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา คิวเลนกลางรวยกว่า อ้าวซาต้า skin สวยดีนะ อ้าวอ้าวซาต้าซาต้าซาต้าเอ้ยเอ้ยเวเลสมันอยู่นี่มันไม่ได้ไปเติมเลนว่ะ ลามปุ๊บปั๊บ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 เอาไปไปดุยดุย อ้าวมันหายไปไหนอะ ไม่พุ่มไม่มี อ้าวมาอยู่ล่างไง เรียบร้อยอ้อยได้คิวไป มาตอนนี้ซาต้ากับลิกเตอร์ขึ้นมาเติมบนละ จะรอดไหม เอาฟอร์เรนฟอร์เรน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ที่มึงอึดจังวะ จริงวะ มาของชิ้นต่อไปเราออกเป็นฟอสเข็มนะครับ อ้าววีเลสว่าไงเอาเอาลำลำไป ลำไปในป้อม เอาอยากลองเหรอโอ้เกือบนะ อ้าว เรียบร้อยฮะฟิกเกอร์ออก อ้าวโจ๊กเกอร์มา โจ๊กเกอร์มาอย่างนี้ อ้อยขึ้นมาเติมดิอ้อยขึ้นมาเติม มาโอเคเพื่อนมาเติมแล้ว เดี๋ยวรอนะ เอาจังหวะนี้อันตีไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บพับ โดนตันเอาเอาเรียบร้อย กีเล็กต่อ อ้าว ลิกเตอร์ solo queue ว่ะ เอาเลนก่อน เฮียอันตีเบ้า อืมดอกก็เบ้าหนีก่อนละ อ้าวเพื่อนเข้าแล้วจังหวะนี้เอาเข้าไปทำไมเพื่อน อ้าวปึ๊บปั๊บ เรียบร้อยฮะ อ้าวไม่โดนโจ๊กเกอร์อย่างนี้หนีสิครับ ตาย อ้าวอ้อยโหนไปแล้ว ซาต้าบิน ลาช็อตอืม แต่ลาช็อตในตำนาน อ้าวอีชามา เชี่ยตัวนี้แม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเป็นลำ ลำลำลำ ได้ นะโจ๊กเกอร์ได้กลางว่ะ ทำไงดีปะ ยังไม่ได้โชว์เลยว่ะช็อตเนี้ย โชว์คีปไปแล้วกัน ลำคีปตึงๆ อ้าวอีชาหลง อ้าวฟอร์เรนปะทะฟอร์เรนอ้าวทำไมมันแรงจังอะ เหี้ยอะไรฟอร์เรนทำไมมันแรงจังวะ เป็นฟอร์เรนเราตีเหมือนตดหมาเนี่ย อ้าวตายเข้าไปทำไมวะ อู้เกือบ มาเอาเวเลสก่อนเวเลสต้องมาอะไรจังหวะนี้ จึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บรับโชค อ้าวรอดไหม อุ้ยดอกว่าว ดอกว่าวจังหวะสุดท้ายด้วยไง อ่ะดอกว่าวอีกหนึ่ง โจ๊กเกอร์เอามันดิเอามันดิเอามันดิอืม สวย เวเลสเอาไงเวเลส เรียบร้อยฮะ ชัตดาว เฮ้ยเกือบไปนะแวนนะถ้าอีชาไม่มานี่ไปแล้ว มา ออกเป็นดาบแดงเลยนะกินที่สี่ เรียบร้อยฮะ จะเป็นเรือเหรอ อ่ะลำคลิปตึงๆไป เฮ้ยแวน มันเห็นทุกอย่างอะ มามาดูกันฟอเรน ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะเก็บดอกดอกก็อยู่ไหนวะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อันติเวนแม่งแรงอยู่นะ สกินฟอเรนนี่เป็นการอะไร รีวิวยากชิบหายจะบอกให้ มาโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เอ้า ตุยไปดิ มันหายไปหมดไหนหมดเนี่ย อืม หยิบกลางเข้า ค่อยเคลียร์ทันวะ ปึ๊บอืมไม่มี เอาแดงก่อน นี่ลำคลิปอย่างช่ำ ลำคนนี่เงี้ยงงเก็บดอกอ่ะจะบอกให้ โอ้บนอะไรมันนัวเนียกันขนาดนั้นอ่ะ อ่ะเอากลางแล้วกัน มาเอาป้อมคุ้มกว่านะ อ้าว ทำไมฟอร์เรนมันแรงกว่าเราวะ เอาไงจังหวะนี้จะชนะหรือจะแพ้ อุ้ย ตาย กำลังจะได้ช็อตสวย ช็อตโชว์ไงเมื่อกี้ มาดาร์กกำลังจะตุยแล้ว โอเคสวยได้แวน อ้าวรอดด้วยไง อ้าว อ้าว ช็อตเนี่ยช็อตโชว์ ช็อตโชว์ อ้าว เก็บสอง เก็บสาม อันตีเบ้า อ้าว ฟิกเกอร์ ไป จบบ้านกัน สอง เอลิเตอร์เคลียร์กลาง โอเค ได้ก่อนละ ยังไงฟอร์เรนจังหวะนี้ เอ้า แรงจังวะ ฟอร์เรนแรงจังวะ โอเค สวย ได้สาม โอเค ออยมาพอดีว่ะละเกมเลทไปนานละ มา ดูเพื่อนไปจบบ้านแล้วกัน ไม่ไปไม่ทันหรอก โอเค จบบ้านไปที่เรียบร้อย
เอาเลยครับสำหรับเกมนี้ก็แบบคือทำเพื่อความสนุกให้กับทุกคนนะครับทุกคนไม่ต้องเสียเรียส คลิปนี้คือไม่ได้จริงจังนะครับทุกคน สำหรับใครที่แบบเข้ามาดูผมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากผลักดันช่องนี้ช่องที่ไม่ดังนี้ด้วยให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย